โอ้โห นายบ้านนอกเข้ากรุงวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟฟอเรสตาคาเฟ่นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปครับดูดูดูทางเข้าไป นี่เขาปล่อยไอน้ำด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวกำลังจะสั่งกาแฟนะครับ แต่ผมไม่กินกาแฟไม่กินได้สองสามเดือนนั่นแหละ เพราะว่าหัวใจเต้นแรงไงรักท่านผู้ชมนะล้อเล่นล้อเล่น ใหญ่ละเข้าไปข้างในดีกว่าครับ เริ่มหิวละ นี่นะครับ เข้ามาข้างในก็จะมีนี่เขาปล่อยไอ้น้ำนี่เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมในแม่น้ำที่เห็นนะจะมีปลาช่อนใหญ่ที่ผมเคยพูดถึงก่อนหน้านี้นะครับเป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงครับลมเย็นมากเลยใช่ไหมครับนี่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 ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห เย็นสบายนะครับ นี่ก็คือความสวยเล็กๆน้อยๆนะทางเข้าเดี๋ยวมาข้างในกัน ว้าว เดินดีๆนะครับตากล้องวันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับกล้องนี่นะ
<laughs>
วันนี้ครับผมก็จ้างตากล้องมานะครับ พันห้านะครับ จ้างตากล้องมา
พันห้าเป็นเหตุสังเกตุได้
จ้างมาถ่ายวิดีโอให้ผมโดยเฉพาะเลยนะครับ พี่คนนี้พี่ติ๊กนะครับอ่าสวยโสดด้วยนะ
ค่ะ <laughs>
ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ค่ะถ่ายรูปดี
คือพี่เขาถ่ายรูปเก่งนะครับผมจ้างมาพันห้านะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาร้านกันดีกว่า นี่ครับ ขนมปังหรือว่าโทสนะครับ ที่เราสั่งไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ได้แล้วนะครับโอ้โหดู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 ครับดูละลายหมดแล้ว <laughs> สั่งไปตั้งนานก็กว่าจะได้นะเนี่ยลองมาชิมเลยเดี๋ยวผมขอชิมก่อน ขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับ นี่น่าจะเป็นกล้วยแขกนะครับกล้วยแขก <laughs> อืมเหมือนกล้วยที่บ้านเลยนะครับ
<laughs>
ดูนี่ครับ
โรยนี่ด้วยโรยอันนี้ด้วย <laughs> น้ำผึ้ง อ้าวไม่ออกปิดอยู่
ตรงไหนวะพี่
นั่นไงให้ลงมันให้ล็อกมันลงอะตรงอะไม่เปิดสิ
ตรงไหนอ่ะ
เปิดไม่เป็นก็ ก็เทเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมก่อนดีกว่านะ
<laughs> ไม่มีน้ำผึ้ง
เป็นยังไงไม่รู้อ่ะพี่
มันต้องใส่น้ำผึ้ง อย่าเยอะนะเว้ยหวานเลยนะเว้ย
อ๋อช่วงนี้น้ำตาลแพงเยอะไม่ได้
เออ
ใครที่สนใจถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าถ่ายงานบวชงานแต่งก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่พี่ติ๊กแกเป็นมือกล้องตากล้องถ่ายรูปสวยมาก ผมจ้างมาพันห้านะ เราก็ทานกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมออกมาข้างนอกนี่บ่อปลาช่อนยักษ์นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะถ่ายรูปกันนิดนึงนะเพราะว่าที่เนี่ยบรรยากาศสวยมากก็ให้ตากล้องสุดสวยนะครับถ่ายรูปให้สักหนึ่งร้อยภาพก่อนแล้วกัน ตัวนี้คือปลาฉลามน้ำจืดนะครับหรือว่าปลาบึกวะพี่
ปลาบึก
อ้าวเหรอ
เออ
เอาไม่ใช่ฉลามน้ำจืดเหรอ
ปลาบึกไอ้บ้าบ้านนอกเข้ากรุงจริงๆ
นี่ ดูครับโอ้โหนี่มันปลาหรือว่าพยูนนี่ครับอ่าดูใต้น้ำ นี่ครับเขาปล่อยไอ้น้ำนะครับดูดูโอ้โหเป็นแบบไอหมอกฟุ้งๆนะครับเนี่ยใต้สะพานไม้นะครับก็จะมีปลาส่วนมากปลาปลาช่อนยักษ์หรือว่าปลาช่อนอเมซอนนะครับก็อยู่ตรงใต้นี้นะ ผมกลัวมันคาบกล้องแล้วดึงลงน้ำมานะ
Sin volver. Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah. El corazón va latiendo por ti más fuerte, nah. Ven, quédate que quiero.
เดี๋ยวเราแวะไปถ่ายภาพที่อื่นต่อเมื่อกี้ผมเห็นเต่ายักษ์ทางนี้มาเลยมาเลยครับมาเลยครับ ที่นี่ร่มรื่นมากครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดหรือว่าสาวโสดนะครับก็ชวนกันมาได้นะที่นี่ร่มรื่นมากสาวๆเยอะมากแล้วก็หนุ่มๆเยอะมาก อยากให้มาครับคือที่นี่ไม่พลาดเลยบอกว่าสุดยอดจริง
Va latiendo por ti más fuerte, nah. Quédate que quiero intentarlo, baby, nah. Baby, nah.
ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว ผมก็ถ่ายภาพเยอะแล้ว ตอนนี้โคตรเหนื่อยเลย เดินนะครับถ่ายภาพหมดทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะครับสำหรับที่ใครรับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าด้วยนะ ถึงจะทำคลิปออกมาไม่ดี แต่ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ สวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับผม อืมก็วันนี้ในร้านคนมาเยอะนะครับ ส่วนมากเขาออกไปถ่ายรูปข้างนอกกันนะครับ โอ้โห โอ้โห ได้ไหมครับ
มีอีกเหรียญหนึ่ง
เฮ้ย เอาต้องกดปล่อยด้วยเหรอครับ